จะเป็นเสือนอนกินมี Passive income 30,000 ต่อเดือน จะต้องมีเงินต้นเท่าไหร่ในแต่ละสินทรัพย์ตัวแรกถ้าเราฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทน 1.5% ต่อปี เพื่อให้ได้ดอกเบี้ยประมาณ 30,000 ต่อเดือน เราจะต้องมีเงินต้นทั้งหมด 24 ล้านบาทแต่มันก็เป็นวิธีที่แทบไม่มีความเสี่ยงเลย ถัดมาฝากเงินกับบัญชี FCD ฝากเป็นสกุลเงินต่างประเทศ อย่างบัญชี Global Savings ของกรุงไทยที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด 2.5%ต่อปี ฝากแบบนี้ก็จะต้องมีเงินต้นทั้งหมด 14 ล้าน4แสนบาท แต่ก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของการขึ้นขึ้นลงลงของค่าเงินที่เราแลกเอาไว้ ก็อาจจะได้กำไรหรือว่าขาดทุน ต่อมาทองคำย้อนหลังกลับไป 30 ปี ทองคำให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 4%ต่อปี ซึ่งก็แปลว่าเราจะต้องมีเงินต้นทั้งหมด 9 ล้านบาท แต่แน่นอนราคาก็จะมีผันผวน และก็อาจจะต้องติดตามข่าวเรื่องการเมืองโลกอยู่ตลอด ถัดมาอสังหาปล่อยเช่าให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 6%ต่อปี ซึ่งถ้าอยากได้ 30,000 บาทต่อเดือน ก็จะต้องมีเงินต้นทั้งหมด 6 ล้านบาทแบบที่ไม่กู้ แต่ก็จะต้องลงแรงหาทรัพย์ที่ทำเลดีราคาดี ซึ่งถ้าเลือกทรัพย์ผิดก็อาจจะขายออกยากหรือว่าหาคนเช่าไม่ได้ ถัดมาอีกก็จะเป็นพวกกองทุนรวมหรือ ETF อ้างอิงจากดัชนี MSCI World Index ผลตอบแทนเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8%ต่อปี ซึ่งก็แปลว่าจะต้องใช้เงินทั้งหมด4ล้าน5แสนบาท ต่อมาหุ้นรายตัว ซึ่งถ้าเราเลือกเก่งๆหน่อยแล้วได้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 12%ต่อปี ก็จะต้องใช้เงินต้น 3 ล้านเพื่อให้ได้ 30,000 ต่อเดือน แต่ความเสี่ยงก็จะสูง ก็คือถ้าเลือกผิดตัวอาจจะเจ๊ง คือต้องมีเวลาดูมีเวลาศึกษา ซึ่งถ้าใครกำลังเก็บเงินลงทุนไม่ว่าจะพวกทองคำอสังหาหุ้นหรือกองทุนอยู่ ตอนนี้มันก็มีบัญชีเงินฝากเป็นสกุลเงินต่างประเทศหรือบัญชี FCD อย่างของกรุงไทย Global Savings ที่ฝากเป็นสกุลเงินต่างประเทศแล้วก็ได้ดอกเบี้ยสูงสุด 2.5%ต่อปี ก็คือให้ดอกเบี้ยมากกว่าบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปที่เป็นเงินบาท แล้วก็ไม่ต้องคงเงินเอาไว้เหมือนบัญชีเงินฝากประจำ สามารถแลกเงิน USD เก็บไว้ในบัญชี Global Savings แล้วเอาไปลงทุนทองในแอปเป๋าตังต่อได้เลย หรือจะแลกเอาไว้โอนเงินไปต่างประเทศก็ได้ ได้เรทดี ซึ่งถ้าทยอยแลกเงินตอนที่ค่าเงินมันถูกเนี่ยต้นทุนทางการเงินของเราก็จะถูกลง ก็สำหรับคนที่สามารถรับความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนได้อันเนี้ยผมก็แนะนำซึ่งตอนนี้เขาก็รองรับ 20 สกุลเงิน แล้วก็สามารถเปิดบัญชีออนไลน์ผ่านแอปกรุงไทย Next ได้เลย